เรียกรอยยิ้มจากแฟนคลับได้ทั้งไทม์ไลน์ เมื่อซุปตาร์ตัวแม่ของวงการบันเทิงไทย แอน ทองประสม ออกมาเปิดเผยภาพสุดละมุน อวดโฉมหลานสาวเป็นครั้งแรก หลังได้รับบทบาทใหม่เป็น คุณป้าป้ายแดง ที่บอกเลยว่าเห่อหลานหนักมาก แม้จะเป็นผู้จัดละครมือทองและนักแสดงระดับแถวหน้าที่ประสบความสำเร็จในทุกบทบาท แต่ช่วงนี้ดูเหมือนหัวใจของแอน ทองประสม จะพองโตเป็นพิเศษ หลังน้องชายแท้ๆ ได้ภรรยาคลอดลูกสาวตัวน้อย ทำให้บ้านเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความอบอุ่น ล่าสุดแอน ทองประสมได้โพสต์ภาพอุ้มหลานสาววัยสองเดือนอย่างทนุถนอม เผยให้เห็นความน่ารักแบบเต็มเฟรม ทั้งดวงตากลมโต ผิวเนียน และผมดกดำเงางาม ที่แฟนๆ ต่างพากันคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่า น่ารักตั้งแต่ยังไม่โต แต่ไฮไลท์ที่ทำให้โพสต์นี้กลายเป็นไวรัล ไม่ใช่แค่ความละมุนของภาพเท่านั้น หากเป็นแคปชั่นสุดฮาตามสไตล์ที่แอน ที่ขอใช้โอกาสนี้จองตัวหลานเขยล่วงหน้า ด้วยการแท็กถึงเจมส์จิรายุ นักแสดงหนุ่มชื่อดัง ที่เพิ่งได้เป็นคุณพ่อป้ายแดงเช่นกัน พร้อมข้อความชวนอมยิ้มว่า ของเจมส์โฟมสองวัน ของเราสองเดือนแล้วนะ มั่นไว้ก่อนได้นะคะ งานนี้ทำเอาแฟนคลับแห่กดไลค์และแชร์กันสนั่น พร้อมจินตนาการไกลถึงอนาคต หากสองเบบีโตขึ้นมาแล้วได้เกี่ยวดองกันจริง คงเป็นคู่ที่ทั้งหน้าตาดี และดีกรีซุปตาร์แบบตะโกนแน่นอน โมเมนต์เล็กๆ แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นครั้งนี้ สะท้อนให้เห็นอีกมุมหนึ่งของแอน ทองประสม ในบทบาทป้าคนสวย ที่ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหน ก็ยังคงสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับแฟนๆ ได้เสมอ